อันนี้ที่ผมมาให้ดูก็คือ พลังงานที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยแหละ ก็อิเล็กตรอน ขั้วลบที่กำลังวิ่งหาขั้วบวก ในชั้นปฐมภูมิ นะส่วนทุติยภูมิก็บวกไปหาลบ แต่ในน้ำในตอนนี้ก็ ลบเอาวังวิ่งหาบวกอยู่ ไฟฟ้าที่ที่ผมลองเปิดทดลองทำเป็นเครื่องบินไฟฟ้าเนี่ยมันก็ มันไม่มีวันดับนะ มันติดอยู่อย่างนี้แหละ ผมก็เลยมาสังเกตไอ้เล็กๆน้ำเนี่ยแหละ สังเกตพลังงาน รูปแบบ ของเศษขยะเล็กๆที่มันลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะ ถ้าเปรียบเป็นสเกลกับเรือลำใหญ่ๆแล้วมันมีความเร็วมากเลยนะ ทำให้ผมนึกถึงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเลย เนี่ยดูถ้าดูแล้ว แล้วมันเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกา สังเกตดู ใช่ไหม อืมนะ มีกำลังมาก เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ ก็ลองติดมาสามวันแล้วไฟมันก็ไม่ได้ดับนะ ไฟนะไฟก็ยังคงติดอยู่ตลอด จะดับก็เมื่อความจริงไอ้นี่ออกปุ๊บเนี่ยเนี่ยดับ
ให้มันจุ๊บกัน
เนี่ยนะดับ เนี่ย